หูยสุดยอดครับ cast micro jig ครับตัวนี้เป็น Slow Hack ครับ Slow Hack สิบห้ากรัมจากค่ายต้นน้ำ เอาแล้วเล่นผมแล้วคือมันไม่เข้าเลยอ่ะ มันมีหลายก๊อกเกิน มัน โอ้ยช้อนเลย ไม่ใช่ลาวตัวนี้ ทุกข้องเร็ว ทุกข้องเร็ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีนะนะแล้วก็ทุกท่านที่ชื่นชอบและรักในการตกปลานะครับแล้ววันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่องจ่าเล็ก MF นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หาดคลองม่วงนะครับจังหวัดกระบี่นะครับทริปนี้เราจะออกไปบริเวณแนวซังนะครับ ตอนนี้เราลงชายหาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับ ไปยังหมาย ซังหน้าเกาะกวางนะครับ ไปครับ let's go
โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงหมายเรียบร้อยนะด้านหน้านะคือซังนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็ตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับเดี๋ยวเราก็ลองเคาะหาดูนะครับตอนนี้น้ำไม่แรงนะครับหางแข็งยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวลองเคาะหาปลาใต้น้ำดูเดี๋ยวซาวหาดู เชื้อกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกัน ดูท่าอากาศดูครับทะเลเรียบกิ๊บ เงียบเป็นกระจกเลย สุดยอดเลยครับดู บรรยากาศสวยครับแต่ว่าแดดแรงแน่นอนในวันนี้นู่นมาเปรี้ยงมาเลยครับแดด โอเคครับ ตอนนี้เชื้อในจอ สวยมากนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นนี่นะครับ นี่คือปลาใหญ่นะปลามีไซส์ทั้งนั้นทั้งทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวครับมาดูครับว่าจะเจอหรือเปล่า จะโดนตัวไหม ปลามีไซส์ทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างสวยเชื้อ ตายลาว โอ้ยโอ้ย ไม่ใช่ลาวตัวนี้ ตัวนี้ไม่ธรรมดาลาว มาแล้วครับตัวเล็ก ตัวเล็กกับตัวเล็กเจ้านี่ตัวเล็กต้องเจ้านี่ ไม่ธรรมดาลาวเบาเออ ตัวนี้ ขันปื้อวันนี้ น่านน่านน่าน เลยที่มันดน กลางน้ำ ไอ้ ไม่ธรรมดาแล้วตัวนี้ครับพี่น้องครับ เข้าไปปั่นเส้นนั้นมา
อย่าไปดรบกับเพื่อนเรา โอ้ ไปนั่นนะจ๊ะ โอ้ โอ้ย ไปในห้องนะ โอ้มงมา มงกันมัง มาแล้วครับ โอ้ โอ้ อยู่ไม่เน่งเลย เรียบร้อย แบบนี้ โอ้ย โอ้โห สักโลได้นี่ โลโลว่า เรียบร้อยครับ กระตักทำลิตอีกแล้วเจ็ดกรัม เบ็ดผูกสำเร็จไซลอนนะครับตัวนี้เบอร์แปด แต้มแรกตัวแรกอือหือ เติบเติบ กลางน้ำเลยอะ โอเคครับพี่น้องแต้มแรกของวันนี้ครับนี่ครับ กดไปหนักๆครับ กลางน้ำ นี่ครับ กับเหยื่อกระตักนะครับตัวนี้ เจ็ดกรัมเบ็ดผูกสำเร็จไซลอนนะตัวนี้เบอร์แปดจากค่ายต้นน้ำ ดูครับ กระมงแก้มบางโอ้โหตัวอย่างสวยอะ น้ำเช้าครับน้ำเช้า อย่างสวยดูตัวครับ กับชุดไมโครนะครับอันนี้สาย พี อาราชิ พี หนึ่งครับ แล้วก็อ่าช็อกโกแลตอาราชินะครับยี่สิบปอนด์ ยี่สิบปอนด์เอาอยู่ โอเคไป โอ้เดี๋ยวลาวครับโอ้เดี๋ยวลาว มันลาวนี่เบิ้ล มันลาวจ้านี่ เอาเอามุนไม่ได้ มันลาวนะวะ นาวะมันลาว โอ้โห โอ้โหลังยาบลังยาบ โอ้โห โอ้ย โอ้โห อย่ามาโยดิ ฮะ เออนั่นเลยมันพุงแมน มานี่ กลับมานี่ กลับมานี่ มา โอ้ โอ้โห ดังยาบแรง เฮ้ย เฮ้ย เก็ตไปเลย
อย่าเล่นที่ลุก ไปเข้าสั่งเลย โอ้ โอ้ย เออพาไปนอกพาไปนอกพาไปนอก พาไปนอกพาไปนอก เอาพาไปพาไปพาไป กลางน้ำแล้ว เอาพาไปพาไป พาไปเลย อย่าไปไหนพาไปเลย นี่เนี้ยคนสั่งแล้ว เอา เอาลูกเอา เอาลูกเอา เอ้ย เอาทีนี้แหละมา โอ้โห มาทีนี้แหละ กลับมา กลับมา โอ้ ขึ้น ขึ้นมานี่ กระตักทำงานแล้วเช้านี้ แต้มที่สองของกระตักครับเจ็ดกรัมอือหือ แข้งมาเดิมเลยเบอร์ แข้งมาเดิมเลย เจ็ดลำ โอ้ยมา ตัวนี้เป็นสีเสียดครับปกติตัวใหญ่ อุ้ยอ่ะ อือหือ ตัวโอ้โห กระตักเจ็ดกรัมครับ สมานใหญ่อีกแล้ว ดูคาปากเลย โอ้ย สวย แต้มที่สองครับ โอ้โห คิดว่ากระมงอีกว่าทำไมมันวิ่งแปลกๆมาแล้วครับอินทรีครับอินทรีโอ้ขึ้นลอยมาพี่ อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว อือหืออินทรีครับอินทรี เฮ้ยไม่นับไปแบบนี้เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ ใหญ่ใหญ่สูงใหญ่สูงปล่อยปล่อยปล่อยจบไป โอเคปั่นขึ้นมา วิ่งดีโดนปาก ขึ้นมาขึ้นมา ไหนอะขึ้นมาขึ้นมา ประคองไว้ประคองไว้เอาวนมา วนมา เรียบร้อย ฮ่า เฮ้ยเรือลอย เป็นไร เปิดเบรกไว้ เอ้าหลุดไปเดียวขาดไม่ใช่หลุดขาดแล้ว ดีนะยังเกี่ยวเบ็ดอยู่ อืม เอานอนในเรือไปก่อน โหย อินทรีแดกสละไอ้นี่ สโลแฮกครับโอ้โหขาดเลย ขาดเฉย เฮ้ย หมุนโมจริงไหม เหลืออีกตาหนึ่ง เดี๋ยวมันตายก่อน โห นั่นไงหลุดหลุดเลย เฮ้ยได้ไหมได้ไหมระวังนะ ชิมจะคำสั่ง ปลดได้ไหมปลดไอ้นั่นแหละอันนั้นปลดเลย โอเค พูดไม่ต้องขัดคำโอ้โหเยี่ยมเว้ย แป๊กแป๊กแป๊กต้องเปรี้ย โอ้ยสุดยอดครับ cast micro jig ครับตัวนี้เป็น Slow Hack ครับ Slow Hack สิบห้ากรัมจากค่ายต้นน้ำ เอาแล้วเล่นผมแล้ว ปลาอะไรวะ ไม่สู้เลยอะ อ๋อมันขึ้นย้อนย้อนสาย มันขึ้นทวนน้ำอยู่ อะไรวะ ทวนน้ำ ใช่มันด้วยแล้วมั้งนะ อะไรวะโอ้ยช่อนเลไอ้เหี้ยเว้ยครั้งแรกเลย ช่อนเล เย็ดเค เจอไอช่อน ไหลก๊อกแน่นอนไอช่อนเนี่ย เอาแล้วครับ ตัวที่ตามหามาทั้งชีวิต เฮ้ย กูเจอมึงจนได้ไอช่อน โอ้โหหางแข้งเพียบเลยอ่ะ หางแข็งเยอะมากเลยตามไอช่อนเนี่ย โอ้โหไอช่อนเลยอันนี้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  ของชอบพี่เลยไอ้น้อง โอ้ย หอบแดกอีกแล้ว โอ้ย ตามหามานานมาก มึงต้องเจอกู เอา เล่นให้มึงหมดแรงเลยเอา ชิมะยะ มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ โอ้ยขึ้นหน้าน้ำแล้วครับ มานี่สิ ยังไปอีก มานี่ ตัวยังไง โอ้ย ไมโครจิกปะทะช่อนทะเล เด็ดแน่นอนดอกนี้ ดอกนี้เราว่าได้ แคสเลยนะมีไล่ตัว เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย แขนไหมแขนไหมแขนไหมซ้ำซ้ำ โอ้ย ไม่รู้อะไรกันเลยครับตอนนี้ ตะลุดกันไปหมด เอ้ย คือมันไม่เข้าเลยอ่ะ มันมีหลายก๊อกเกิน มันไปอีกแล้วมันไปอีกแล้ว <laughs> สนุกจริง โอ้ โหขึ้นหน้าน้ำแล้วครับ ขึ้นหน้าน้ำแล้ว มันไม่หมดแรงอ่ะ โอ้ดูตัวดิ น่าจะไซส์ห้าได้ เชี่ยมเอ้ยโอ้ย จะล่วงไอ้ได้ มานี่ ยังมุดไปไหนอีกวะ เอาครับรอบนี้นะครับต้องต้องเตอะแล้ว ไม่นั้นมันยืดเยื้อนานไม่ได้ เอ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดน เฮ้ยไม่ทะลุว่ะ ขึ้นเรือเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โห ช่อนทะเลครับ เดี๋ยวเข้ามาดูกันว่าไซส์เท่าไหร่นะครับตอนนี้กับเหยื่อ Slow Hack นะครับตัวนี้สิบห้ากรัมเบ็ดผูกสำเร็จไซลอนนะครับ เบอร์แปด ช็อกโกแลตอาราชิยี่สิบปอนด์พีอาราชิพีหนึ่งจากค่ายต้นน้ำครับส่งเข้าประกวดโอ้โห ช่อนเลครับช่อนเลไซส์สวยๆ กับการ cast micro jig ครับ นี่ครับ ชุด micro jig ชุดเล็ก คันสตอมครับกับรอกเบอร์สองพัน โอ้โหเด็ดจริงๆหวานเจี๊ยบกับพี่น้อง เอฟ ซี เหนื่อยจริงๆเอาขึ้นได้แล้วโอเค ไปครับเดี๋ยวไปหากันต่อน่าจะมีหลายตัว โอเค go ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นใส่สลิงครับเมื่อกี้ขาดไปหนึ่งรอบแล้ว แต่ว่าหลังจากโดนไอช่อนที่ไม่ใส่สลิงไปนะครับปลาช่อนได้ตอนใส่ช็อคอย่างเดียวครับตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นสลิง เพิ่มสลิงขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้เหยื่อตัวเดิมครับ ขาดไปแล้วเมื่อกี้ สละไอ Slow Hack สิบห้ากรัม ต่อด้วยสลิงนะครับตัวนี้เปลี่ยนเบ็ดเบอร์ใหญ่ขึ้นมาครับเป็น เบ็ดผูกสำเร็จไซลอนนะครับตัวนี้เบอร์ เบอร์สิบนะครับเออนั่นโอเคนะบอ โดนเลยครับยุโดนมาแล้วเอากล้องเหลือเบ็ดนิดนึงเออเอา งัดขึ้นมา
เห็นหรือไม่พี่
ไม่ดี ใช่มันยาว งัดยัดยัดสูงไม่ต้องงัดงัดสูงเออประคองไว้ประคองไว้ ปั่นขึ้นมา ปั่นขึ้นมาเลย งัดปั่นงัดปั่นอ่ะ ไม่อย่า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 กระชากมันนั้น ค่อยๆปั่นขึ้นมาเออนั่นแหละค่อยๆงัดขึ้นมา นู่นเลย ข้างล่าง
อุ้ย
เสียด เสียดเสียดเสียด เสียดย่อยนู่นเท้าเลยนู่นดำข้าวจั่วมาเลย โอ้เสียดใหญ่ครับเสียดใหญ่ สบายไม่ต้องห่วงเลย เอางัดไป ฮะ สามสี่ได้นะ แต่แต่ถ้ามันงัดปนี้นะว่ากลั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ต้องกลัวแล้วนะงัด งัดไปเลย
กับปลาสละ
งัดไปเลยงัดไปเลย
กับจ่าเล็ก เอฟ เอฟ ครับผม
จะล่วงหรือจะล่วง ไม่ต้องกลัวขาดแล้วแต่นั้น